สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามเช้าเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิเอามาเงาะลงวัดค่ะ สองวัดเลย <laughs>
สบายดี
จะเฮ็ดอิหยังนี่ลงมา อันนั้นก็บ่เก็บ อันนั้นกินแล้วก็บ่เก็บเจ้า
เนาะ
ลงวัดก่อนจะเอามาเงาะไปถวายเพิ่น ให้ผัวพาไปมื้อนี้
ว่าจะอืม
วัดหนองแต้นี่แหละก่อนจั่งสิไปนาโมง ฮะ
เอาโมงก่อนก็
ไปนาโมงก่อนก็ได้ อ่าไปลงทางเบิ่ง วันนี้ผัวมาแต่เช้าเลยค่ะ ที่ว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่แต่เพิ่น เอื้อยบ่ว่างก็เลยบ่ได้ขึ้นมา แล่นหั้นแล่นนี่ ว่าสิลงวัดนาโมงก่อนจั่งสิขึ้นหนองแต้พี่น้อง ทางไปก็ได้ มืดครึ้มคือฝนสิตก
ขึ้นแห้งบ่คน
คืนนี้ในไสมีฝนบ่ โอ้ย ลงวัดนาโมงก่อนพี่น้องเอ้ย ว่าสิขึ้นมาวัดหนองแต้เอามาเงาะไปถวายให้ ของคุณแม่ แม่ แม่ แม่หยังวะ ลืมซ้ำ ลืมซ้ำขออภัยหลายหลาย สมองหนูความจำเสื่อม แม่เชอรี่บ่หรือแม่อิหยังนี่แหละ จำผิดก็ขออภัยเลยค่ะ แขนยาวก็บ่นุ่งมา อากาศมันเย็น บอกได้ว่าข้าวเขาพอเหมาแล้วนี่นะเหลืองๆนะ
นะ
<laughs>
นะ
มันพอเหมาเลยเด้อข้อยเบิ่งน่ะ
พอแล้วบ่
เออนั่นเริ่มพอเหมาแล้ว ใบวีมันเหลืองไง
งามเนาะ
ขาวดำพร้อมเจ้าได้นี่เนี่ย ข้างทางนี่ โอ้ย ว่านี่เปื้อนแฮงอะดิ รถดูดมาดูดใหม่บ่เนาะนี่ ศาลาพักใจ ประตูนี้เขาขายอยู่บ่เนาะ เข้าประตูใหญ่
ไปใช้
เข้าประตูใหญ่อยู่บ่แหละ สาธุหลวงพ่อว่าอยู่อยู่บ่เดะ
บ่อยู่เลยจ้ะ
อ๋อว่าสิบ่อยู่ เอามาเงาะถวายวัดก่อนพี่น้อง ถวายหลวงพ่อก่อน บ่รู้ว่าสิอยู่หรือบ่ วัดปะนามงคิดฮอดกกม่วงใหญ่สองต้นนี่เดะเนาะ แม่นางสุชาดา ไปไสคือบ่มีคน อ๋อหลวงพ่ออยู่อยู่ ถวายเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สิขึ้นวัดเหนือก่อน <laughs> โดย ถวายให้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ สิไปวัดหนองแต้บัดนี้ ไปถวายวัดห้าโลเนาะ ก็เลยเอามาบ้านใหญ่สามแล้วก็ไปบ้านเทิงสองนะคะ คุณแม่คงไม่ว่าอะไรนะคะ หึ บ่มีหยังปิดอยู่บ่ คือเงียบแท้เดะเรือนเจ๊สายแดกนี่
เพื่อนเราอยู่หน้าพุ่น
สามสี่หลังนี่เงียบเบิดเลยว่ะนี่ บ่มีคนอยู่ก็จั่งซี้แหละ โอ้ เพิ่นต่อเรือนบ่เนาะยายลี บ่อนไว้รถบ่เนาะ สิขึ้นวัดหนองแต้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ไปถวายวัดหนองแต้ต่อ อันนี้ก็เป็นเรือนป้าใหญ่พี่น้อง น้องสลามาเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ย อุ้ยนางเฮ็ดหยังน่ะ นางเฮ็ดหยังอะนะ เขาเฮ็ดใหม่บ่เนาะ เขาดูดใหม่นี่เนาะเฮ้ย
ต้นไม้
โอ้ ดูดหรืออิหยังวะ
เพื่อนนี่ ใหม่
รถเขาผ่านซื่อซื่อเดะนี่ แม่นเขาตั้งใจเฮ็ดติ บ้านเจ๊เกาเหลา ก็คือบ่ลัดไปนี่โลดบ่
เออ หลัด
เพิ่นอยู่อยู่บ่เดะเนาะ
โอ้
รถข้างในเลยบ่
ใน
จักอยู่หรือบ่เดะ หือ คือบ่เห็นไผ หือ ครูบาเพิ่นอยู่อยู่บ่ กุฏิบ่ มาครูบา อ๋อ อยู่อยู่ <laughs> อ๋อ เพิ่นพักอยู่กุฏิพี้ เคนให้เพิ่นซะก่อน อุ๊ย เอาไปเคน <laughs> ผู้ใหญ่จะได้ซื้อมะเงาะถวายเข้าวัด ถ้าเคนให้เพิ่น เพิ่นนั่งก่อน เคนเป็นอยู่ เคน เคนใหม่ เคน ก้มหัวลงแหน่ สาธุ
อ่าพักผ่อนก่อน
แม่สอนไปไสน้อมื้อนี้เนาะ
มันน่าจะลงสู่
หาก็ขึ้นมาเมื่อเช้านี้ เห็นเลาลง เห็นบ่อนเลาออกนาบ่จัก ถวายหมากไม้ครูบากับหลวงพ่ออยู่วัดหนองแคนแล้วก็วัดนาโมงเนาะ วัดบ้านอีแม่สอน แล้วก็สิเมือซะก่อน สิเมือบ้านจักแนวใดพังเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าได้เมือก็สิได้เห็นถ่ายคลิปให้เบิ่ง บ่ได้เมือก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ ซื้อหมากเงาะมาให้คุณแม่เนาะ เฮ็ดอิหยัง เอาเข้าไว้บ่รถอันนั้นนะ เอาไว้บ่รถนี่มันเปื่อย อะไรคะ ลงมาแล้วค่ะ ขอบคุณเด้อหมากเงาะนะคะ เอามาบ้าน กับลองกองคุณป้าซื้อให้กับหมากเงาะ แล้วก็คุณแม่อีกสองสามท่าน คณะเราไปซื้อน้ำยามา เฮ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวล้างรถใส่คุณอาวก่อน เดี๋ยวมังเงาะให้ครัวมาให้ลูกก่อน ขอบคุณคุณแม่ด้วยค่ะ มาให้ลูกกิน ลูกมากิน เดี๋ยวจะล้างรถอยู่ค่ะ อ้าย ล้างรถกับคุณอาว เพิ่นสิมาหาแต่งเวียกเพิ่นก่อน เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเมือ สิเมือแล้ว พาไปเวียกมื้อนี้ก็หน่อยหนึ่ง คุณอาวสิไปไสต่อยังบ่รู้ นึกว่าสิมาบ้านจักสิได้เมือแล้วบ่จั่งใดก็ คันได้เมือก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้อง คันบ่ได้เมือก็คือบ่ได้เห็นถ่ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง คลิปนี้ก็สิจบไว้ส่ำนี้เด้อ